อัปเดตข่าวพาส่องบอสลิซ่าอยู่ไทยนั่งรถ Rolls Royce กลับบ้านบลิ๊งค์ไทยกินขาด แย้มไปฮอลลีวูดต่อภูเก็ต สวัสดีทีมแม่ๆชาวบลิงทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวกันต่อค่ะ กับช่วงเย็นในวันนี้เลยนะคะ 7 เมษายน อย่างที่ทราบกันว่าน้องลิซ่าได้ร่วมออกงานกับ True Money กับ fan meetup นะคะ ก็ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ กับลุคสวยหรูหราปาดไหลไหมพรมถักเปียนะคะ สวยน่ารักตะมุตะมีมากๆ ก็มีแฟนๆบลิงชาวไทยนะคะ ก็ไปร่วมแฟนมิตกันเป็นจำนวนมาก สื่อต่างก็ตีข่าวกันสนั่นนะคะ กับความสวยอู้หูของน้องลิซ่า ไปที่ไหนสะเทือนที่นั่น ฉายาเจ้าแม่สร้างความปั่นป่วนไม่เกินจริงค่ะ ก็ในระหว่างที่น้องลิซ่าได้เดินทางกลับบ้านนะคะ ด้วยรถหรู Rolls Royce ของน้องลิซ่าคันเดิมนะคะ ที่อยู่เมืองไทย น้องก็ทักทายแฟนๆนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส friendly มากๆ ยิ้มหมดไม่สนกล้องใครนะคะโบกไม้โบกมือนั่งรถหรูกลับบ้านค่อนข้างที่จะรีบนะคะ เพราะล่าสุดเจอตัวน้องลิซ่าที่สนามบินนะคะ เพื่อบินไปที่ภูเก็ตถ่ายทำซีรีส์ดังอเมริกาต่อนะคะ The White Lotus Season 3 ที่จะถ่ายทำที่ไทยของเราเป็นหลักนะคะ ที่กรุงเทพภูเก็ตและสมุยค่ะ ในการแต่งหน้าแต่งตานี้ยังไม่ได้ลบเมคอัพออกเลยนะคะ หลังจากที่ช่วงออกงานเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมนะคะหน้าแน่นจัดเต็มมากๆ เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะคะ ออกงานปุ๊บไปถ่ายซีรีส์ปั๊บฮอลลีวูดเรียกตัว เช่นเคยค่ะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ